เนี่ยขอให้ทุกท่านถือโอกาส ทุกโอกาส ที่ทำหน้าที่ในการบริหารชีวิต มันจะมีอยู่กี่ขั้นตอนกี่สิบขั้นตอนในแต่ละวันก็ทำให้ถูกต้องและพอใจ เช่นเดียวกับทำงานอาชีพอาชีพกลางทุ่งนาออฟฟิศอะไรก็ตามเนี่ยว่าพอใจถูกต้อง ทีนี้ก็เป็นหน้าที่อันหนึ่งคือว่าสังคมก็รอบด้าน ให้ถือหลัก ที่พระพุทธเจ้าตรัสบัญญัติไว้ว่าเป็นหลัก ทิศหกประการ สังคมหกทิศ พ่อข้างหน้าพ่อแม่ ข้างหลังบุตรภรรยาข้างซ้ายเพื่อนฝูงข้างขวาครูบาอาจารย์ ข้างบนคือผู้อยู่เหนือพระเจ้าพระสงฆ์พระราชามหากษัตริย์ผู้บังคับบัญชา ข้างล่างคือคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นคนใช้กรรมกรนี่ไปตามหกทิศทางนี้จงทำให้มันถูกต้อง และก็จะต้องใช้ความอดทนซึ่งเป็นมูลเหตุแห่งความสำเร็จ แต่คนมันเกลียดความอดทน ความอดทนนั้นต้องมีฝ่ายผู้ที่ต้องการความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าถ้ามีอำนาจบังคับเขาและเราไม่ต้องอดทนนั่นมันคือคนโง่ ยิ่งมีอำนาจมากเท่าไรคุ้มครองปกครองคนมากเท่าไรนั่นจะต้องเป็นฝ่ายอดทนมาก ผู้ที่อยู่เหนือจะต้องมีความอดทนมากกว่าผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชา สิ่งต่างๆมันจึงจะเป็นไปได้ มีปัญญาล้นฟ้าก็ตามถ้าไม่มีความอดทนและไม่ประสบความสำเร็จเลย ยิ่งมีอำนาจมากก็จะยิ่งต้องอดทนมาก อดทนต่อ อะไร ต่อกิเลสและความโง่ของคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา นี่ช่วยจดจำไปด้วยใครมีคนอยู่ใต้บังคับบัญชาเป็นลูกจ้างเป็นข้ารับราชการก็ตามที่อยู่ใต้บังคับบัญชา เรามีคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา มากเท่าไร เราจะ ต้องยิ่งอดทนต่อความโง่และกิเลสของคนโง่มากเท่านั้น ที่เขาพูดกันว่า ทุกข์ของพระราชามหากษัตริย์สมภารเจ้าบ้านนี้มันมีความหมายอย่างนี้ ไม่ใช่มีความหมายตื้นๆอย่างที่รู้จักกัน มันต้องรู้จักอดทนฉลาดอดทนต่อความโง่ต่อกิเลสของคนที่มันโง่ ที่มันอยู่ใต้บังคับบัญชา คนที่มันโง่มันต้องสร้างปัญหาขึ้นมาเสมอ และความอดทนต้องมาอยู่ฝ่ายผู้ บังคับบัญชาหรือผู้อยู่เหนือ ถ้าทำได้อย่างนี้สิ่งต่างๆจะราบรื่นไปหมด มันจะไม่บันดาลโทสะ ตีด่าหรือว่าทำอะไรไปตามโทสะ มันน่าแปลกหรือน่าหัวเราที่ว่าจะต้องอดทนต่อความโง่ของผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเรา จะเป็นครูบาอาจารย์เป็นอะไรก็ตามต้องอดทนต่อความโง่ของผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราถ้าไม่อย่างนั้นล่มละลายอาตมากล้าพูดอย่างนี้จะล่มละลาย ถ้าว่าอดทนได้มันก็จะบังคับบัญชาไปได้อย่างราบรื่น ชักจูงกันไปได้อย่างราบรื่น ถ้าไม่อดทนโกรธซะแล้วบ่อนมันก็แตก มันก็ล่มละลาย เนี่ยจะทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ในทิศทั้งหก นอกจากจะมีสติปัญญาแล้ว ยังจะต้องอดทนเป็นอย่างยิ่งด้วย ถ้าว่าจิตใจมันไม่ไม่มีธรรมะไม่ปกติไม่ เป็นอิสระแล้วมันไม่อดทนแล้วกิเลสมันบังคับให้ทำความขัดแย้ง ล่มละลายในที่สุด มันจิตที่ปกติจิตที่ไม่เศร้าหมองจิตที่ผ่องแผ้วนั่นแหละมันจะทำให้อดทนได้ มันจะหัวเราะเยาะความโง่ ของลูกจ้างลูกน้องลูกอะไรก็ตามได้ นี่จงทำจิตใจให้เป็นอย่างนี้ไว้ให้มากๆ ตามโอวาทปาติโมกข์ข้อที่สาม ไม่ใช่ว่าจะไปนิพพานกันอย่างเดียวแม้จะอยู่ที่นี่มันก็ต้องใช้ไอ้ข้อนี้ ข้อที่ทำใจปกติมีอิสระ แต่ต่อกิเลส อย่าเข้าใจว่าข้อนี้จะไปนิพพานอย่างเดียวแม้อยู่ที่นี่ก็ต้องใช้ มันต้องมีจิตใจปกติและใช้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด มันก็เป็นนิพพานในความหมายหนึ่ง ปริยายหนึ่งความหมายหนึ่งโดยอ้อม เอาละเป็นนั้นว่าเราจะต้องมี การเคารพหน้าที่ทางฝ่ายรอดรอดทางฝ่ายกาย ประกอบอาชีพก็ดีบริหารชีวิตประจำวันก็ดีสังคมก็ดีถูกต้องนี่รอดทางฝ่ายกาย ที่นี่เหลือรอดทางฝ่ายจิตมันก็เป็นเรื่องใหญ่มันควรจะพูดกันอีกสองสามครั้ง แต่รวมความแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานะมันสำคัญอยู่ที่ปัญญาซึ่งเป็นผู้จูงหมดทั้งหมด ศีลเป็นรากฐานให้สะดวกแก่การที่จะมีสมาธิ สมาธิเป็นรากฐานที่จะให้สามารถมีปัญญา ขั้นมีปัญญาแล้วก็ทำถูกต้องหมดถูกต้องหมด แม้ในเรื่องโลกโลกจะบริหารชีวิตในโลกโลกก็ต้องมีปัญญาปัญญาต้องมาก่อนการกระทำใดๆมีศีลสมาธิปัญญาเท่าไรมันก็ยิ่งง่ายในการที่จะอยู่เหนือปัญหา เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวง ศึกษาฝึกฝนอบรมให้มีศีลให้ดีก็มีสมาธิดีสมาธิดีก็มีปัญญาดีคือพอเพียงที่จะดำเนินไป นั่นเป็นเรื่องความรอดในทางฝ่ายจิตก็เป็นหน้าที่ด้วยเหมือนกัน ทำมาหากินเป็นเรื่องโลก ทำชีวิตจิตใจให้อยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวงเนี่ยเป็น เรื่องธรรมะ แต่แล้วมันก็ต้องเอาไอ้เรื่องปัญญา ดับทุกข์ไปนิพพานมาใช้ แม้ว่าอยู่ในโลกนี่ช่วยฟังให้ดีตอนนี้ว่าคุณจะอยู่ในโลกจะทำมาหากินอย่างโลกจะบริหารอย่างโลก ก็ต้องมีธรรมะสูงสุดในขั้นปรมัตถ์มาช่วย ควบคุม อย่าให้มันโกรธง่ายอย่าให้มัน หวั่นไหวง่าย อย่าให้มันวิตกกังวลจนนอนไม่หลับ ให้มันรู้จักปล่อยวางให้ให้อภัย แล้วมันก็จะไม่เกิดเป็นบ้าขึ้นมาเสีย ในการ ทำมาหาเลี้ยงชีวิต นั่นมันก็จะไม่มีความทุกข์ทรมานมาก ความแก่ความเจ็บความตายมันก็บีบคั้นอยู่ ต้องมีสติปัญญาทางฝ่ายโลกุตระมารับหน้า ให้เห็นว่ามันเป็นเช่นนั่นเองตามกฎของธรรมชาติ รู้ธรรมะในขั้นปรมัตถ์ไว้ตามสมควร ก็ไม่สะดุ้งหวาดเสียวต่อความเกิดแก่เจ็บตาย แล้วมันก็ทำลายความเห็นแก่ตัว ได้มากเท่าไรมันก็ยิ่งอยู่ในโลกได้สบายมากขึ้นเท่านั้น ท่านธรรมะเรื่องโลกุตระนั่นต้องเอามาใช้ด้วยมาใช้ที่นี่ด้วยอย่าเอาไว้เหนือเมฆเหนืออะไรไปเสียนั่นมันคนโง่ พระพุทธเจ้าไม่ได้เคยแยกธรรมธรรมะเป็นโลกียะเป็นโลกุตระ ท่านจะพูดแต่ว่าทุกข์กับดับทุกข์เท่านั้นให้มันดับทุกข์กันแล้วกันไม่ไม่ต้องแยกเอาไว้คนละฝ่ายเหมือนคนชั้นหลัง ชอบแยกโลกียะเด็ดขาดจากโลกุตระ ใครจะว่าอย่างไรก็ตามใจอาตมาว่ามันเป็นเรื่องของคนโง่ ความรู้เรื่องปรมัตถ์เนี่ยต้องมาช่วยในเรื่องทางศีลธรรม อยู่ในโลกโดยเพื่อบำเพ็ญหน้าที่โลกแต่ ความรู้ทางปรมัตถ์มันมาช่วยป้องกันให้มีความทุกข์น้อย มันจะพอใจในหน้าที่จะชื่นใจในหน้าที่ แล้วมันก็ กั้นไม่ให้ บ้า ถ้าไม่มีธรรมะมาเป็นเครื่อง หักห้าม แล้วความทุกข์มากเข้ามันก็เป็นบ้าทั้งนั้นแหละ ถ้ามีความรู้เรื่องความปล่อยวางมาช่วยป้องกันบ้างมันไม่เป็นบ้าแม้มันจะทรมานเป็นทุกข์อย่างไรจะสิ้นเนื้อประดาตัวอย่างไรมันก็ไม่บ้า เพราะมันมีการปลงตกโดยเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา นั้นความรู้เรื่องโลกุตระจงเอามาเคียงคู่กันกับความรู้เรื่องโลกียะ จะเปรียบเหมือนควายสองตัวไถนาก็ได้ มันฉลาดที่สุดตัวหนึ่งมันโง่ตัวหนึ่งมันก็ทำงานกันได้ นี่อย่าละทิ้งไอ้หน้าที่ทางฝ่ายจิตใจ จงศึกษาและปฏิบัติหน้าที่ทางฝ่ายจิตใจให้พอๆกันกับหน้าที่ทางฝ่ายกาย มีธรรมะสมบูรณ์มีหน้าที่สมบูรณ์ก็จะเป็นผู้พ้นจากปัญหา โดยประการทั้งปวงมีชีวิตอยู่เหนือปัญหาโดยประการทั้งปวงเหนือความทุกข์ทุกชนิด เพราะอาศัยหลักอันนี้ ซึ่งเป็นบทปาติโมกข์ ของธรรมชาติ ที่พระพุทธเจ้าทรงนำมาแสดงว่าอย่าทำความชั่วทั้งปวงทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว เพื่อจะอยู่เหนือไอ้สิ่งชั่วสิ่งดีเหล่านั้น เป็นอันว่าเราได้ปรารภเรื่องของมาฆบูชา มาในลักษณะอย่างนี้จนเพียงพอแล้ว หวังว่าท่านทั้งหลายจงจะเข้าใจคงจะเข้าใจความหมายของมาฆบูชา แล้วท่านทั้งหลายก็มีความพร้อมที่สุดแล้วในเวลานี้ที่จะทำพิธี มาฆบูชา ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจ ด้วยกายดอกไม้ธูปเทียนเวียนประทักษิณ ด้วยวาจาก็ด้วยสวด คำกล่าว พระคุณ ด้วยใจก็ทำใจให้ ถูกต้อง มีจิตใจเข้าถึงธรรมะนั้นๆในขณะที่ทำพิธี มาฆบูชา ธรรมเทศนาที่ได้พูดไปนี้เป็นการเตรียมจิตใจของท่านทั้งหลาย ให้พร้อมที่สุดที่จะทำมาฆบูชา เราก็จะได้ทำพิธีมาฆบูชาต่อไป การเทศนาก็สมควรลงกับเวลาแล้ว ขอยุติธรรมเทศนา ไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้